โดยสำหรับความคืบหน้าการรบที่นำโดยทหารกลุ่มชาติพันธุ์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็มีข่าวความคืบหน้าใหญ่ๆเลยนะในการตัดเมืองที่มีชื่อว่าเมืองพะโมในรัฐกะฉิ่นซึ่งมันเป็นเมืองที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่มากนะสื่อบางแหล่งข่าวเนี่ยระบุว่าเมืองแห่งนี้จะถือเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของกะฉิ่นเลยทีเดียวนะครับผมหากว่าเขาสามารถยึดได้โดยมันอยู่ห่างจากแนวชายแดนของจีนเนี่ยไปเพียงแค่สามสิบกิโลเมตรหรือหากนับจากชายแดนของไทยบ้านเราเองก็ห่างไปไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรจากแนวชายแดนของจังหวัดเชียงรายขึ้นไปทางทิศเหนือของพม่าโดยมีการรายงานข่าวว่าหลังจากการสู้รบอันยืดยาวนานนับเดือนกลุ่มทหารพม่าและกองกำลังของเอกราชกะฉิ่นหรือ เค ไอ เอ นะในที่สุดพวกเขาก็สามารถยึดพื้นที่สนามบินหลักของเมืองพะโมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแม้ในอดีตจะเป็นสนามบินที่ใช้ในงานด้านของพลเรือนเท่านั้นแต่ด้วยสภาวะสงครามทหารพม่าก็เปลี่ยนสนามบินแห่งนี้มาเป็นจุดสำคัญในการส่งออกยุทธภัณฑ์ต่างๆไปยังทั่วทั้งภูมิภาคเลยทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดของทหารพม่าหากพวกเขาสูญเสียมันไปที่จะนำมาใช้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีรายงานว่ากองกำลังเอกราชกะฉิ่นนะครับผมพร้อมพันธมิตรได้เข้าโจมตีกองพันทหารปืนใหญ่ของเมียนมาที่สามหกหกและกองพันยานเกราะที่เจ็ดศูนย์ศูนย์หกจนประสบความสำเร็จจนทำให้ทหารทั้งสองหน่วยนั้นต้องมีการถอนทัพออกไปทางนี้กองกำลังเอกราชกะฉิ่นยังได้มีการยึดรถหุ้มเกราะต่อสู้และลำเลียงพลของทหารเมียนมาได้อีกเก้าคันซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะเวอร์ชั่นจีนนะครับผมอย่างตัว ดับเบิลยู ซี ห้าห้าหนึ่ง ซึ่งสามารถดัดแปลงให้ติดอาวุธตั้งแต่ขนาดเล็กไปถึงใหญ่ปืน สิบสองจุดเจ็ด